เนี่ยวันนี้ก็จะเข้ามาดูหน้างานจะดูว่าเรา จะสามารถ เอา ทัส โครงเหล็กที่อยู่ข้างบนลงมาได้ยังไงนะครับแต่ในขั้นตอนของการเอาทัสเหล็กลงมานั่นนะแค่ต้องมายึดรั้งบางส่วนอย่างแท่งปูนขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็หาตำแหน่งจุดหิ้วของเครนจุดต่างๆเพราะว่าตรงนี้มันต้องดูเรื่องของ safety ความปลอดภัยด้วยนะครับพอในวันนี้ก็ตอนนี้เครนตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะหาจุดหิ้วนะครับพอจุดหิ้วแล้วแผนต่างนะครับก็คงจะใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
ภายในวันนี้คิดว่าจะได้มีการยกลงไหมคะ
อ๋อวันนี้เดี๋ยวต้องประเมินนิดหนึ่งครับเพราะว่าทางทีมวิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญเราขึ้นไปดูข้างบนแล้วครับมันก็จะมีเรื่องของเวลาเอาเครนหิ้วน่ะ มันต้องดูจุดหิ้วให้มันสมดุลกันด้วยเวลายกมาจะได้ปลอดภัยนะแล้วก็วันนี้เอาเครนขนาดใหญ่ทั้ง500ตัน400ตัน300ตันทั้งหมดประมาณ5ตัวนะครับเพราะว่าเรื่องการทำงานเนี่ย ในใจเราอ่ะเราก็อยากเร่งที่สุดแต่ทีนี้ความปลอดภัยก็ต้องเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ